ย้อยวิ่งตามไปเลย เดี๋ยวมาลงทะเบียนรับของรางวัลได้ทุกคน นี่รางวัลทุกคนเลยครบ2รอบมารับรางวัลเลย นี่ครับมาทีหลังก็วิ่งตามเลยนะครับมีรางวัล ได้ครบหมดทุกคนนะสวัสดีครับ ไม่วิ่งกับเขาด้วยอ่ะรองเท้าไม่ใส่
รองเท้าไม่ใส่ นี่วิ่งได้พด น้องมันนี่พดอยู่มาเร็ววิ่งไปอนุบาลพะเยามันได้ที่หนึ่งนะ
ครับ ตอนนี้นี่ครับรอบแรก
มันอย่าเอาป้าตัวเอง
ใครที่มาทีหลังก็วิ่งตามได้เลยนะครับ
เป็นหูเวลาเหมือนกัน เป็นอะปล่อยไปแล้ว
นี่ครับมีจุดให้น้ำบนหัวโค้งอีกหนึ่งจุดนะฮะ
นั่นหัวไปคุณได้แน่นอน
โอ้วันนี้บรรยากาศดีมากครับแดดไม่แรง นี่ครับวัน
เป็นว่าอย่าเลี้ยวจ้องไปวาง
<laughs> นี่ครับเดี๋ยววันนี้เราได้คุณต้อยนะฮะช่วยบันทึกภาพ ในการวิ่งของนักกีฬาด้วยนะฮะ
วิ่งไง ตะวันสีเจ็บขาอย่าต้นกล้า
แม่งครับว่าโดนย่ำเลยนะ
เดี๋ยวเราไปดักดูด้านหน้าครับว่า ตอนนี้ใครนำอยู่นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม